วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับ ที่บ้านกกอกนะครับ จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ และที่สำคัญนะครับ ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ลุงภูก็จะขอมาพูดถึงลุงพลกันสักหน่อยนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาก็อาจจะเห็นว่าชีวิตลุงพลมีขึ้นมีลงนะครับ เวลาขึ้นขึ้นสูง เวลาลงก็เรียกว่าสุดเลยนะครับ และก็มีหมอดูหมอเดาซินแสต่างก็พากันมาพยากรณ์ดวงชะตาของลุงพลกันหลายท่าน ซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับ ก็เป็นซินแสเข่งนั่นเอง ซึ่งซินแสเข่งก็ได้ออกมาพูดนะครับ เกี่ยวกับดวงชะตาของลุงพลนะครับว่า ลุงพลดวงเข้าเคราะห์บารมีไม่ถึง สร้างพญานาคระวังผลกระทบ เมื่อวันที่ 21 มกราคมปี 64 นะครับ ซินแสเข่ง นายชนทัศน์ฤทัยผ่อง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทยนะครับ ได้เปิดเผยว่า ขอวิเคราะห์ความขัดแย้งระหว่างนายชัยพลวิภาหรือลุงพลกับสื่อมวลชนนะครับ พบว่า ลุงพลที่มีอารมณ์ที่รุนแรง ใช้ความคิดของตนเองเป็นใหญ่ อารมณ์ที่เกิดขึ้น เกิดจากเรื่องของดาวเสาร์ดาวพระเคราะห์โคจรทับดวงชะตาชีวิตตั้งแต่ตุลาปี 63 ที่ผ่านมา มาจนเป็นเหตุให้เกิดเรื่องความแตกแยก ถอนตัวของบุคคลที่เคยให้ความช่วยเหลือ ทั้งหมอปลา คุณอุ๊บ และทนายความ และเกิดความไม่พอใจจนกลายเป็นความขัดแย้งของผู้ที่เข้ามาช่วยเหลือมาโดยตลอด และปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ สร้างความแตกแยก เพราะลุงพลสร้างพญานาคทำให้มีผลกระทบต่อชีวิต จะก่อให้เกิดความล่มสลาย และทางซินแสเข่งนะครับ ก็ได้บอกอีกนะครับว่า บ้านไม่ใช่เทวสถาน เพราะหลักของโหราศาสตร์จีน เมื่อเจ้าของชะตาปีเกิดขัดแย้งให้เกิดอาเพศ จะอยู่ร่วมกับพญานาคไม่ได้ จะก่อให้เกิดปัญหาเจ็บป่วย เครียด อึดอัด รำคาญใจ สับสน ก่อให้เกิดความไม่เข้าใจ สร้างความขัดแย้ง ทั้งปัญหาเรื่องไม่เป็นเรื่อง กัดกร่อนจิตใจวิตกกังวล ก่อให้เกิดเหตุการณ์ขุ่นเคืองไม่เป็นเรื่อง ถึงจะทำให้เป็นอุปสรรคต่อชีวิต กลายเป็นคนคิดนอกกรอบ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ พูดตามหลักโหราศาสตร์จีนเกี่ยวข้องกับการสร้างพญานาค การสร้างพญานาคในพื้นที่ของลุงพลอาจจะทำให้มีผลกระทบเกิดขึ้นหลายด้าน และปีนี้ไม่สมควรเอาเรื่องพญานาคหรือมังกรเทพแห่งสวรรค์ เข้ามาเกี่ยวข้องที่จะมีผลต่อชีวิตและดวงชะตา จะเป็นอุปสรรคที่จะทำให้มีเหตุและได้รับความเดือดร้อน จากที่ซินแสเข่งได้กล่าวไว้นะครับ ก็ถือว่าหนักหนาสาหัสเลยทีเดียว แต่ก็อยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพราะเป็นเพียงการคาดคะเนตามศาสตร์ แต่ผลจะเป็นอย่างไรนั้นตามหลักของความเป็นจริง ก็ต้องยึดหลักที่ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว การมีสติยั้งคิดยั้งทำนะครับ และไม่ประมาทจะเป็นหนทางรอดของเรื่องนี้ ขอเป็นกำลังใจให้ลุงพลฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ นานาไปได้ด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ